โอเคครับ มาต่อที่ข้อสามนะครับ ข้อสามเนี่ยเป็นเรื่องสมบัติของค่าสมบูรณ์นะครับ สมบัติของค่าสมบูรณ์เนี่ยพี่ขอทวนสั้นๆง่ายๆนะครับ เริ่มต้นก็คือ ถ้าเกิดพี่บอกว่าค่าสมบูรณ์ของสี่เหลี่ยมเนี่ยมันเท่ากับสี่เหลี่ยม แสดงว่าแสดงว่าสี่เหลี่ยมอันเนี้ยครับมันมากกว่าเท่ากับศูนย์ แต่ถ้าเกิดค่าสมบูรณ์ของสี่เหลี่ยมเนี่ยมันเท่ากับลบสี่เหลี่ยมเนี่ยแสดงว่าสี่เหลี่ยมเนี่ยมันน้อยกว่าเท่ากับศูนย์ระวังนะครับ มันต้องเป็นสี่เหลี่ยมมากกว่าเท่ากับศูนย์แล้วก็สี่เหลี่ยมน้อยกว่าเท่ากับศูนย์นะครับ โอเค พอเราได้สมบัติของค่าสมบูรณ์มาแล้วเนี่ย เราก็ลองมาทำข้อนี้กันเลยนะครับ มา มาทำไปพร้อมกันเลยนะครับ โอเค เรามาดูดีๆนะ ตรงนี้เนี่ยด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยเห็นก้อนด้านขวาไหมครับ มันคล้ายๆกับก้อนด้านซ้ายเลย เพียงแต่ว่าด้านซ้ายเนี่ยเป็น x ลบหนึ่ง แต่ว่าด้านขวาเนี่ยเป็นหนึ่งลบ x อยู่ เพราะฉะนั้นพี่ขอลองจัดรูปให้มันคล้ายๆกันเลยนะครับ โอเค ด้านขวาเป็น x เอ่อ ด้านขวาเป็น x ลบหนึ่ง ส่วน x บวกสาม ทั้งหมดเป็นค่าสมบูรณ์อยู่ ด้าน ด้านขวาเป็นหนึ่งลบ x ส่วน x บวกสาม โอเค เราลองดูดีๆนะครับ ถ้าเกิดเราลองดึงลบออกมาเนี่ย ดูดีๆนะครับ ดึงลบออกมาจะกลายเป็นอะไร ลบออกมาอยู่ข้างหน้าปุ๊บ ในวงเล็บเป็นลบหนึ่งบวกกับ x นะ ส่วน x บวกสาม โอเค เราลองจัดรูปให้มันสวยๆนะครับ อ่ะ กลายเป็นลบของ x ลบหนึ่งส่วนกับ x บวกสาม นะ ด้านซ้ายมือก็เป็น x ลบหนึ่งส่วน x บวกสาม ค่าสมบูรณ์ธรรมดา ลองดูดีนะครับ ตรงนี้ก้อนตรงนี้ ก้อนตรงนี้เนี่ย พี่ให้เป็นสี่เหลี่ยม ก้อนตรงนี้เนี่ย พี่ให้เป็นลบสี่เหลี่ยม ดูนะ เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วเนี่ย เราย้อนกลับไปดูสมบัติข้อที่สองครับ ที่เรามาเขียนตอนแรกกันดู เนี่ย ค่าสมบูรณ์ของสี่เหลี่ยมเท่ากับลบสี่เหลี่ยม ก็ต่อเมื่อสี่เหลี่ยมอันเนี้ยมันน้อยกว่าเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นสี่เหลี่ยมที่เราได้นะครับ สี่เหลี่ยมที่เราได้เนี่ย มันคือ x ลบหนึ่งส่วน x บวกสาม ถูกไหม สี่เหลี่ยมเนี่ยมันต้องน้อยกว่าเท่ากับศูนย์ แล้วก็เขียนเลยครับ x ลบหนึ่งส่วน x บวกสาม น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นเรามาเขียนเส้นจำนวนเลยครับว่าดูว่ามีตัวอะไรบ้าง <coughs> ตัวที่ต้องใส่ในเส้นจำนวนก็จะมีอะไรบ้างครับ ก็จะมีลบสามกับหนึ่งถูกไหม ตรงนี้เป็นบวก ลบบวก เอาช่วงลบ เพราะว่ามันน้อยกว่าศูนย์นะ เอาเราช่วงนี้ แต่ว่าเป็นเท่ากับด้วย เราต้องใส่ทึบครับ ทึบตรงนี้ปุ๊บ แต่ตรงเนี้ยครับเราดูดีนะมันไม่ใช่ทึบนะครับมันต้องเป็นโป่งเพราะว่าถ้าเกิด เราแทนลบสามเนี่ยลงไป แทนลบสามลงไปเนี่ยตัวส่วนเนี่ยมันเป็นศูนย์ ถ้ามันเป็นศูนย์เนี่ยมันจะไม่นิยามครับจำดีนะครับตัวอะไรก็ตามที่ส่วนศูนย์เนี่ย มันจะหาค่าไม่ได้ครับหาค่าไม่ได้ นะ จำไม่ดีนะครับมันจะหาค่าไม่ได้ทุกตัวเลย โอเค เพราะฉะนั้น เราได้เซตของ z ละเซตของ z เนี่ย ก็คืออะไรบ้างครับเซตของ z ก็คือ เป็นจำนวนเต็มจำนวนเต็มก็ประกอบไปด้วยเต็มลบศูนย์แล้วก็เต็มบวกนะครับ โอเค เซตของเซตของ z เนี่ยเราไม่นับลบสามนะเพราะว่าลบสามเป็นโป่งอยู่ดูดีนะ โอเคแล้วก็เริ่มตั้งแต่ลบสองครับลบสอง ลบหนึ่ง ศูนย์แล้วก็หนึ่งครับอันนี้คือเซตของ z ครับ โอเคแล้วโจทย์ถามว่า ผลบวกของเซตของ z เนี่ยมีอะไรบ้าง เราก็จับบวกกันเลยครับลบสองบวกกับลบหนึ่งบวกกับศูนย์บวกกับหนึ่งโอเคนะ ลบหนึ่งตัดหนึ่งโชะโชะโอเคเราก็เหลือ ลบสองครับ อ่า โอเคครับข้อนี้ตอบลบสองครับข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่สามครับปึ๊บ โอเคข้อสามเป็นข้อที่ถูกต้องครับ